ผมถามไปเนี่ยกลับบ้านไปน่าจะมีตีกันแน่นอน
ว่ากูเคยแน่เลย
เนย
ยัง
โอ้ยโอ้ยอันนี้เปรี้ยว
แต่ผู้ชายก็คุยนะแต่ไม่ได้คุยเรื่องแฟนตัวเองจะคุยเรื่องผู้หญิงคนอื่น
โอ้
อย่าไปบอกเขาสิ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Channel
New Day นะครับ
เย้ ก็คือว่าวันนี้นะคะเรามีเกมมาแข่งกันนะคะเกมนั้นชื่อเกม
ครับ ครับผม
ใช่หรือไม่นะครับ
เคยหรือไม่
เคยหรือไม่
อ๋อเคยหรือไม่
อ๋อ เคยหรือไม่
ครับผม
แต่ขออย่างเดียวห้ามโกหก
อ่า
ทุกคนห้ามโกหก
อ่าฮะ
คือยกมือสาบานกันเลยกติกาก็คือว่าถ้าเคยไม่ต้องพูดว่าเคยหรือไม่นะเคยปุ๊บหยิบมะนาวมาบีบใส่ปาก
ใช่
หยิบน้ำบีบใส่ปากเลยไม่
อ่า
ห้ามโกหก
ต้องพูดว่าเคยไม่เคยแค่นั้นเองเราจะมาจับปฏิกิริยาแต่ละคน
ใช่ ใช่แล้วก็
ห้ามโกหกนะคะ
ใช่
ยกมือไหว้สาธุถ้าใครโกหกขอให้
โอ้ยไม่ต้องถึงกับตายกันหรอกวะ
<laughs> โอเคห้ามโกหกกันแล้วกัน
ห้ามโกหก
ซื่อสัตย์อ่ะซื่อสัตย์โอ
ไม่โกหกไม่ซื่อสัตย์
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เค
subscribe ช่อง New Day แล้วก็ช่องสมใจอยากช่องmammos แล้วก็
กระจ้อยร่อยครับผม
อย่าลืมจึ๊กด้วย
โอเคครับ
เดี๋ยวเราไปเริ่มคำถามแรกกันเลยนะค
ครับ
ครับผ
ะ
ผม
ม
5 minutes later.
คำถามแรกนะครับเคยตดใส่กันไหม โอ้โหเคยกันแทบหมดเลยนะครับผม
ส่วนใหญ่ไม่เคยจริงๆอันนี้แต่ว่าไม่เคย
โอ้ยไม่เคยจริงเหรอ
จริงไหม
โอ้ยสาบานไหมครับเนี่ย
ตดไม่เคยตดใส่กันเลยสาบานไม่เคยตดใส่กันเลย
โอ้โห
ไม่เป็นไร
เออ
ไม่เป็นไร
จริงๆอันนี้ไม่เคยตด
อันนี้คือ basic มาก
Basic
เบสิก
มันกินน้ำมะนาว มันกินน้ำมะนาว
ไม่เป็นไร
มันกินน้ำมันกินน้ำมันกินน้ำมะนาว
คำถามที่สองครับผมถามไปเนี่ยกลับบ้านไปน่าจะมีตีกันแน่นอน
ว่ากูเคยแน่เลย
เนย
ยังเคยซ่อนเงินกันแล้วกันไหม
ผมไม่เคยอ่ะ
ผมก็ไม่เคย
ไม่เคย
เรื่องนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ
เออ
เคยแอบสั่งของไหม แอบสั่งของโดยที่
โอ้
เออ
แฟนตัวเองไม่รู้เนี่ย
ตัวนี้เคย
เด็ด
อะไรเนี่ยมึงแอบกูสั่งตอนไหนเนี่ย
อันนี้มีคน
เสื้อผ้าธรรมดาแหละแต่ว่าทีเนี้ยถ้าสั่งมากมันโดนบ่นไงทุกคนก็แอบสั่งมาอะไรเงี้ยมันรู้ตัวอีกทีก็คือไปจ่ายให้หน้าบ้าน
อ๋อ อ๋อ
คำถามที่สี่เคยให้คนอื่นฟัง
อ้าวเคยเหรอ
จริงมั้ย
เอาเราเฉย
อ๋อเล่า
อ่ะ
เราเฉย
ให้เพื่อนฟังอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าพวกผู้หญิงเนี่ยเขาจะจับกลุ่มคุยกัน
อันนี้
อ๋อ
แค่ผู้ชายแล้ว
เขาเรียกว่าเล่าสู่กันฟัง
เขาเรียกว่า
แต่ผู้ชายก็คุยนะแต่ไม่ได้คุยเรื่องแฟนตัวเองจะคุย
โอ้
เออ
เรื่องผู้หญิงคนอื่น
อย่าไปบอกเขาสิ
ถามเลย
คำถามที่ห้าเรื่องกันอยู่ด้วยกันมาเนี่ยเคยทะเลาะกันแรงๆไหมทะเลาะกันแบบใกล้จะเลิกกันเลยอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ยมี
จะขี้แตกแล้วเนี่ยที่มัน
อ่ะ
เอาแพ้เป็นคนขอเลิกแต่กูไม่ได้ขอเลิกไง
กินดิ ก็ต้องกินครับเพราะว่าเป็นคู่
เคยทะเลาะกันเรื่องผู้หญิง
อ้าวเปิดประเด็น
เอา
ที่
เปิดประเด็น
กินดิกิน
เออมีมอสก็ต้องกิน
เอา
คือคู่อ่ะ
คำถามที่6เคยหรือไม่ตีกันถึงขั้นเลือดตกยางออก
ไ
ไม่เคยครับ
น่าจะไม่เคย
ปผัดก่อน
คำถามที่7นะครับเคยหรือไม่แกล้งกันตอนหลับ
อ่ะ
เคยสิ
เคยครับ
ก็มีนะ
ก็ที่แบงค์
มี
เพราะว่า
จุดประทัดใส่เอิร์ธไง
เราทำคลิปแกล้งกันอยู่ตลอดเวลา
อ๋อเออ
โอ้ยอันนี้เปรี้ยว
ใช่เอาเกลือใส่เหรอ
ข้อที่8เคยหรือไม่แตะอังกันในที่สาธารณะเนี่ย
โอ้ยมันต้องมีอยู่แล้ว
โอ้ยอย่างนั้นเราก็เคย
หอมแก้ม
ธรรมดา
มีเหรอมั้ง
นิดๆหน่อย
ไม่มีเหรอ
ไม่มีสาธารณะไม่มี
เออจกในโรงหนังอะไรอย่างเงี้ยไม่
จก ไม่จกแล้วในบ้าน
อ๋อ
เฮ้ย
แต่ช่องแมมมอสคนดีนะไม่เคยจกกันที่สาธารณะเลยแต่ส่วนมากจะ
ใช่ใช่
เฮ้ยไม่
จกที่ไหนนะ
ที่บ้านเนี่ย
เผ็ดฟันอะ
เคยหรือไม่เป็นคู่กันเนี่ยแอบคุยกับคนอื่น
เอาต้องหยิบแล้วแหละ
กินดิ
มันรู้ตอบ
ยังคุยอยู่เลย แล้วกินทำไม
คุยเล่นๆไม่มีอะไร
เออ
เอ๊ะ คำถามที่10ครับเคยหนีเที่ยวไหมหนีแฟนเที่ยวอะไปผับหรือไป
เคย
อะไรอย่างเงี้ย
เคยทำหนีเขาเที่ยวอยู่
อ๋อลืมแกก็เคยหนี
เที่ยว
นี่พี่เอิร์ธนะครับเป็นคนดีน้องๆดูเข้าไว้นะครับพี่เอิร์ธไม่เคยหนีเที่ยวเลย
ก็ที่ไปกับผมวันนั้นไง
ไม่ต้องพูด
คำถามที่11เคยซื้อกินไหม
อ๋อไม่เคยครับไม่เคย
ถ้าเกิดสมมติว่าแบบเขาซื้อให้ล่ะ
อนุโลม
จริงปะเนี่ย
แสดงว่าเคย
ใครวะ
เออยังไม่คบกันนานแล้ว
อ๋อยังไม่คบกัน
นานแล้ว
คือตอนนั้นนะชวนพี่มอสแต่พี่มอสไม่ไป
ใช่เขาไม่ไปอยู่แล้ว
ไม่จริงอ่ะ
พี่สวดมนต์อยู่บ้าน
เฮ้ย
ไม่ได้ข่าวว่าจะบวชเนี่ย
ก็บนไว้เมียตายเมื่อไหร่ก็บวชอีกที
คำถามที่12เคยไหมแต่ละคนเนี่ยแอบช่วยตัวเอง หมดเลย
อ้าว
จริงปะเนี่ย
พี่แนนไม่กินนะ
ไม่เคย
คำถามที่13เคยลักหลับแฟนตัวเองหรือไม่
ลักหลับไม่เคย
หนูไม่เคยพี่นะแต่พี่เคยหนูแต่พี่เคยหนู
ดูผมไม่เคยนะ
ทำไมแสบจังวะ
ดูโดนลักหลับครับ
คบกันไหม
คำถามที่14เคยเข้าประตูหลังไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยไม่ได้ซาดิสเลยขนาด
อมยิ้มแปลว่าอะไร
ไม่เคย
อ๋อกูเรียกว่าเคย
คำถามที่15ครับเคยไหมมีอะไรกันในสถานที่ outdoor ข้างนอกเนี่ยแบบกางเต็นท์แล้วแบบ อะไรอย่างเงี้ยเคยไหม
ตอนนั้นที่เขาคออ่ะ
กูก็ต้องกินแล้วล่ะ
เราก็ต้องพิสูจน์สถานที่หน่อย
เขาเรียกว่าเก็บทุกรายละเอียด โอ้ย
หมดยังว่าคำถามอ่ะ
ที่ป๊าป๊าการเด้นไง
คำถามที่16ครับเป็นยูทูบเบอร์ชอบถ่ายคลิปกันเนี่ยเคยถ่ายตอนแบบมีอะไรกันไหม
มันหมด
ถ่ายเก็บไว้ดูเองอะไรประมาณเนี้ย
เคยเหรอ
มันหมดแล้ว
ไอ้แพลเคยเล่าให้ฟัง
เคยถ่ายเล่นๆแต่ลบไปแล้วผมถ่าย
อ่ะว่าด้วยแพลวเล่าให้ฟัง
ก็พอถ่ายคลิปเฉลยเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็แบบมันต้องโดนสักทีคลิปแบบ18บวกมันก็มีบ้าง
มีบ้าง
คบกันเถอะ
แต่แบบวันดีคือดีแบบนึกจากปุ๊บปั๊บกันเนี้ยก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายนะ
แต่ก็คือพอหลังจากเสร็จกิจกรรมแล้วก็
ลบเดี๋ยวมาดูกันด้วยว่ามะนาวใครเยอะที่สุด
รวมเป็นคู่
เอารวมเป็นคู่อ่ะรวมเป็นคู่
เดี๋ยวเรามานับคู่เราก่อนนะครับ1 2 3
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
13 ชิ้นนะครับไปสมใจอยากฮะ
ก็ประมาณนี้แหละ
โอ้โหขายปะเนี่ย
จริงๆก็3 ชิ้นเองนะ
3 4 5 6 7 8 9 10
เกินกว่าคำถามอีกอะ
11
13แล้วเนี่ย13แล้ว
14 15 16
ดูทุกข้อ
ช่องที่ไม่เคยแบบอะไรเลยนี่ช่องนี้ครับดู1 2 3 4 5 6 7ลุงวิ่งน่ารักเหลือเกิน
จับมือกันอย่างเดียวสองคนเนี้ย
แต่ก็ไม่ใช่เขาชอบเอาดอน่ะ
ตอนลุกอะต้องปิดกล้องก่อนนะเดี๋ยวล่วงออก ลุกมาน้ำมะนาวล่วงออกหมดปิดคลิปดิไม่มีลงโทษ
แค่นี้ก็อายพอแล้ว
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะเราก็ได้เผาหลายๆช่องไว้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้รู้แล้วนะว่าใครคือผู้กระเฮี้ยนกระหือที่สุด
เหมือนพูดเข้าตัวเองอ่ะ
แล้วผมจะเปลี่ยนคู่แล้วผมจะมาคบกันแล้ว
ก็ได้นะเดี๋ยวสอนวันใหม่เอง
เดี๋ยว
โอ้ยอย่าหนูเอาเหมือนหมูเหมือนหมาหนูอย่าทำ
ไม่ต้องพูด
โอเคทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด นี่ไม่จบนะไม่จบนะโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Newday แล้วก็ช่องแมมมอสแล้วก็ช่องสมใจอยากด้วยนะครับอาจึ๊กด้วยนะ
อาจึ๊กด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
Everybody shake it, baby.